ผมก็รถผมโดดใส่เลย
อ่าโอเคครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร้อยเวรเนาะพี่โอสวัสดีครับไอพี่หนึ่งมาดิ ครับตอนนี้รถกู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงถึงถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผมจะรีบดำเนินการช่วยพี่ผู้หญิงนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนนะครับผม พี่เดินได้ไหม เดินไม่ได้ขึ้นขึ้นเปรดีกว่าพี่พี่พี่รอก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอก่อนแป๊บนึงพี่นะ รอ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 เปแป๊บนึงพี่ อ่ารอเปแป๊บนึงพี่รอเปแป๊บนึงหนูหลบทางเร็ว นะครับเป็นผู้หญิงท้องนะครับพี่ท้องแปดเดือนนะครับอ้นอ้นคันนู้นด้วยนะ ตอนนี้นะครับกู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับสำหรับพี่ผู้หญิงนะครับผม อาอายุครรภ์แปดเดือนนะครับผมตอนนี้นะครับ ท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกมาบเตยเข้าโค้งสวรรค์ระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บนะครับ อุ้ยอุ้ย กู้ภัยปลวกแดงกำลังจะนำพี่ผู้หญิงที่ท้องแปดเดือนส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนนะครับมีอาการจุกที่ท้องนะครับผมมีอาการจุกที่ท้องนะครับรถยนต์ทั้งหมดสามคันนะครับรถยนต์กระบะสองรถยนต์เก๋งหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนที่มุ่งหน้ามาจากแยกมาบเตยนะครับจากซอยห้าแม่น้ำคูระมัดระวังด้วยนะครับชะลอความเร็วนิดนึงขณะนี้กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับทั้งสองเส้นอ่าทั้งสองช่องทางนะครับ เนื่องจากมีอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับผม นะครับให้นำตัวพี่ผู้หญิงที่ท้องแปดเดือนนั้นส่งโรงพยาบาลปลวกแดงอย่างเร่งด่วนก่อนนะครับ โอ้มานี่เลย นะครับนี่ครับเป็นกำลังใจให้พี่ผู้หญิงนะครับผม นะครับได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับตอนนี้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงกำลัง
หกสามหนึ่งห้าเจ็ดสี่ศูนย์ สามหนึ่งห้าเจ็ดสี่ศูนย์ อยู่จุดจอดนะครับ ครับครับ ไปไหนอ่ะ
ต้น
ไอ้จะเอาไอ้นั่นขึ้นรถมันเดินหนีไปทางนู้น
เจอไหมพี่ ไหนอ่ะ ขึ้นรถยัง อ๋อไปเยี่ยวเฉย ครับ